ขอถวายความนอบน้อมนมัสการแด่พระรัตนตรัยด้วยเสียงเกล้า ขอความเจริญความผาสุกและความมีปัญญา จงเจริญรุ่งเรืองอยู่ในหัวใจของท่านสาธุชนคนดีทั้งหลาย ที่ได้ยอมเสียสละเวลาอันมีค่าโอกาสอันมีคุณ น้อมจิตน้อมใจตั้งอกตั้งใจในการฟังพระสัทธรรม โดยความเคารพ ก็เพื่อที่จะได้เกิดสติเกิดปัญญารู้แจ้งเห็นจริง ตามสภาวะธรรมที่มีอยู่จริงๆ วันนี้อาตมาภาพจะได้มาพูดถึงเรื่องพระภิกษุณี ที่กำลังเป็นข่าวอยู่ในปัจจุบันนี้ บางคนก็มีความเชื่อถือ บางคนก็ไม่เชื่อถือ พระภิกษุณี ในปัจจุบันนี้กับพระภิกษุณีในสมัยพุทธกาลนั้น มีความเหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไรบ้าง อะไรที่จะเป็นเครื่องวินิจฉัยว่า เป็นพระภิกษุณีแท้หรือว่าเป็นพระภิกษุณีปลอม ฉะนั้นวันนี้อาตมาก็จะได้ นำเอาหลักฐานมาอ้างอิง เอาเหตุเอาผลมาว่ากัน ตามนัยยะที่บัณฑิตทั้งหลายท่านได้ แสดงเอาไว้รวบรวมเอาไว้ เพื่อที่จะได้นำมาเป็นหลักฐาน มาเป็นเครื่องวินิจฉัยให้เราท่านทั้งหลายได้รู้ได้เข้าใจ ในเหตุในผลตามความเป็นจริงว่าพระภิกษุณีแท้นั้นต้องเป็นอย่างไร และพระภิกษุณีปลอมนั้นเป็นอย่างไร เราท่านทั้งหลายจะได้หาย ลังเลสงสัยกันสักทีว่า พระภิกษุณีในปัจจุบันนี้ บวชโดยถูกต้องตามหลัก ธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าหรือไม่ ก่อนอื่นก็ขอให้ท่านสาธุชนทั้งหลาย มาทำความเข้าใจในคำว่าพุทธบริษัทสี่ก่อน บริษัทก็แปลว่าหมู่คณะ พุทธะก็คือ พระพุทธศาสนานั่นแหละ นะพุทธบริษัทสี่ก็คือหมู่ชนที่นับถือพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นศาสนาของบัณฑิตของผู้มีปัญญา พุทธบริษัทนั้นมีอยู่สี่ก็คือ ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสกและอุบาสิกา สำหรับภิกษุนั้นเป็นที่ทราบกันโดยทั่วไปแล้วว่า ได้แก่นักบวชเพศชาย ที่มีการโกนผมนุ่งห่มผ้ากาสาวพัส คือผ้าสีเหลืองเข้ม เป็นต้น เรียกโดยสามัญว่าพระสงฆ์นั่นเอง หมายรวมทั้งสามเณรด้วย ในปัจจุบันนี้ก็มีมากมาย โดยเฉพาะในประเทศไทย ก็มีประมาณ 300,000 กว่ารูป 300,000 กว่ารูปนี้ก็ ในช่วงปีพ.ศ. 2549 แต่ว่าในปัจจุบันนี้ก็ อาจจะลดน้อยถอยลงไป แต่ก็ไม่ทราบว่าเหลือประมาณสักเท่าไหร่ สำหรับ ภิกษุณีนั้นก็ได้แก่นักบวชเพศหญิง แต่งกายแบบเดียวกับภิกษุ หมายรวมทั้งสิกขมานาและ สามเณรีด้วย ในอดีตเคยมีอยู่ในประเทศอินเดีย ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิด พระพุทธศาสนาและประเทศศรีลังกา ต่อมาพระภิกษุณีก็ค่อยๆหมดไปในที่สุด โดยเฉพาะภิกษุณีในฝ่ายของเถรวาท ที่ปฏิบัติตามมติของพระเถระทั้งหลาย ที่ร่วมกันทำสังคายนาครั้งที่หนึ่ง ซึ่งไม่มีการตัดทอนหรือเพิกถอนพระวินัยแม้แต่น้อย ส่วนคำว่าอุบาสกก็ได้แก่ฆราวาสชาย ที่นับถือพระพุทธศาสนา อุบาสิกาได้แก่ฆราวาสหญิง ที่นับถือพระพุทธศาสนา แม่ชีก็รวมอยู่ในประเภทนี้ด้วย ท่านสาธุชนทั้งหลาย ขณะนี้เรื่อง ภิกษุณีกำลังเป็นที่สนใจของคน ทั้งหลาย เนื่องจากมีผู้อ้างตนว่าเป็นภิกษุณีบ้างเป็น สามเณรีบ้าง โดยที่ไม่เคยมีในเมืองไทยมาก่อนเลย ฉะนั้นจึงเกิดคำถามขึ้นมาอย่างมากมายว่า บุคคลนั้นบวชมาจากไหน บวชถูกต้องหรือไม่ ในเมืองไทย ควรมีภิกษุณีสงฆ์หรือไม่ ในเรื่องนี้ ได้มีบุคคลต่างๆ ออกมาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากมาย มีทั้งพระภิกษุ และฆราวาสญาติโยมด้วย ในส่วนของฆราวาสนั้น ก็มีหลายกลุ่มเช่น ชาวบ้าน นักวิชาการ นักกฎหมายเป็นต้น บางคนก็เห็นด้วย บางคนก็ไม่เห็นด้วย การจะวินิจฉัยธรรมวินัยข้อใดข้อหนึ่งนั้น เราจะต้องอาศัยหลักฐาน คือเรื่องของเหตุของผล และพุทธประสงค์ ประกอบกัน ไม่ใช่ยึดเอาความเห็นของตนเองเป็นใหญ่ หรือเอากฎหมายมาตัดสิน เพราะวินัยสงฆ์นั้นไม่ใช่กฎหมาย แต่ว่าเป็นพุทธบัญญัติ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบัญญัติเอาไว้ ที่ไม่ขัดข้อง ต่อกฎหมายบ้านเมือง คนที่จะเข้ามาสู่ระบบนี้ก็คือ เข้ามาบวชเป็นพระภิกษุหรือเป็นพระภิกษุณี ต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามพุทธบัญญัติ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบัญญัติเอาไว้ ถ้าปฏิบัติไม่ถูกต้องการบวชนั้นก็จะไม่สำเร็จ และคณะสงฆ์ก็จะไม่ยอมรับ ดังนั้นการ จะนำเสนอข้อมูลหลักฐานเกี่ยวกับพระภิกษุณี เหตุผลพร้อมทั้งบทวิเคราะห์เพื่อเป็นแนวทางในการวินิจฉัย ก่อนอื่นก็ขอให้ท่านสาธุชนทั้งหลาย มารู้จักกำเนิดของภิกษุณีและ ภิกษุณีองค์แรกก่อนว่า กำเนิดที่ไหนและ พระภิกษุณีองค์แรกนั้นคือใคร ครั้งหนึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ที่นิโครธาราม เมืองกบิลพัส พระนางประชาบดีโคตมี ซึ่งเป็นพระมาตุฉาก็คือน้า และเป็นพระมารดาเลี้ยงของพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้เข้าไปเฝ้าพระองค์ณที่นั้นแล้วก็กราบทูลว่า ขอประทานวโรกาส ขอพระองค์ทรงอนุญาตให้สตรีออกบวช เป็นบรรพชิตในธรรมวินัยที่พระองค์ทรงประกาศไว้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสห้ามว่า อย่าเลยโคตมี เธออย่าชอบใจ การ ที่สตรีออกบวชเป็นบรรพชิตเลย พระนางได้ทูลขออีกเป็นครั้งที่สอง พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ทรงตรัสห้ามเช่นนั้นอีก พระนางได้ทูลขออีกเป็นครั้งที่สาม พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ได้ตรัสห้ามเช่นนั้นอีก เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ทรงอนุญาต พระนางประชาบดีโคตมี ทรงเสียพระทัยกันแสง คือร้องไห้ พลางถวายอภิวาทแล้วก็เสด็จกลับไป ต่อมาพระผู้มีพระภาคเจ้า เสด็จไปยังเมืองเวสาลีประทับอยู่ที่กูตาคาระศาลา ป่ามหาวัน พระนาง ได้ทราบข่าวจึงปลงพระเกศานุ่งห่ม ผ้ากาสาวะ คือจีวรแบบพระภิกษุ แล้วก็เสด็จไปตาม เสด็จไป แล้วก็เสด็จตามไปยังเมืองเวสาลี พร้อมด้วยหญิงบริวารจำนวนมาก เมื่อเสด็จถึงกูตาคาละ ศาลา มีพระบาทระบมพระวรกายก็เปรอะเปื้อนฝุ่นธุลี ประทับยืนกันแสงร้องไห้อยู่ที่ซุ้มประตู ในครั้งนั้นพระอานนท์ ได้เห็นพระนางประชาบดีโคตมีประทับยืนกันแสงอยู่ จึงถามถึงสาเหตุ พระนางก็เลยเล่าเรื่องที่ตน ทูลขอบวชเป็นพระภิกษุณี แต่พระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ทรงอนุญาต ฉะนั้นพระอานนท์จึงบอกให้พระนางรออยู่ที่นั่นก่อน ตนจะไปทูลขอต่อ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอง หลังจากนั้น ได้เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้ากราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระนางประชาบดีโคตมีเสด็จมาที่นี่มีพระบาทระบม พระวรกายเปรอะเปื้อนฝุ่นธุลี ประทับยืนกันแสงอยู่ที่ซุ้มประตู เนื่องจากพระองค์ไม่ทรงอนุญาตให้พระนางบวช ขอพระองค์ทรงอนุญาตให้สตรีออกบวชเป็นบรรพชิตในธรรมวินัยที่พระองค์ทรงประกาศไว้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสห้ามว่าอย่าเลยอานนท์ อย่าชอบใจการที่สตรีออกบวชเป็นบรรพชิตเลย พระอานนท์ได้ทูลขอถึง3 ครั้งพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรง ปฏิเสธทั้ง3 ครั้ง เมื่อไม่สำเร็จ พระอานนท์จึงเปลี่ยนวิธีใหม่ โดยทูลถามว่าถ้าสตรีออกบวชเป็นบรรพชิต ในธรรมวินัยที่พระองค์ทรงประกาศเอาไว้ จะสามารถบรรลุธรรมได้หรือไม่ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงตรัสว่า สามารถบรรลุธรรมได้ พระอานนท์จึงกราบทูลว่าพระนางประชาบดีโคตมีผู้เป็นพระมาตุจฉา ของพระองค์ ทรงมีอุปการะมาก เคยประคับประคองดูแลถวาย เกษียณทานคือน้ำนม แด่พระองค์ เมื่อพระชนนีสวรรคต ฉะนั้นขอพระองค์ทรงอนุญาตให้พระนางออกบวชเป็นภิกษุณีด้วยเถิด พระเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงตรัสว่าอานนท์ ถ้าพระนางยอมรับครุธรรม8ประการก็บวชได้การ